ถ้าเป็นรองเท้าเราจะนึกถึงเจ้าหญิงคนไหนล่ะ
ซินเดอเรลล่า
ใช่ไหมล่ะ
อยากรู้ว่าคู่ไหนของคุณอูนที่แพงที่สุด
น่าจะอีฟแซงไหมคะคู่ที่แต่งงานนี่คือของที่เป็นแฟชั่น
อ๋อ
item หลักหมื่นขึ้นชิ้นแรกในชีวิต
พี่ใช้ค่าเดลเหรอ
เอาตลอดเวลามันน่ารักนะอ่ะดูดีๆดูดีๆมองให้ลึก
ยังไงเมา ยังไง
แล้วมันจะไม่โฮน้ำหนักอะไรในตัวเราเลย
หรือเราต้องเปิดใจกว้างๆนี่คือกระเป๋าแห่งผู้สำเร็จ
เพราะว่ามันเบา ถ้าเป็นคนที่ปวดหลัง
และนี่คือการซื้อหนึ่งรอบบินของคุณอูนค่ะว้าวเราก็รวมๆด้วยว่าแบบเป็นแสน
อันนี้เป็นแพนโดล่าแบบที่เหมือนเขาผสมทองจริงหรืออะไรสักอย่างมั้งที่ราคาจะสูงหน่อย
หนึ่งติ่งนี้นะเกือบหมื่น
ประมาณน้องคนนี้ก็คือไม่สามารถเข้าช็อปแล้วแบบได้มาได้เลย
มันดูเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแปลว่ามันจะต้องแพงเหรอ
มันเป็นการเยอะอะประมาณ600,000 บาทค่ะ
600,000ฮ่า ฮ่า ฮ่า ไม่เห็นจะมีนกร้องกับฉันเลยหรือว่าเสียงคีย์ฉันมันยังไม่ได้โอเคเราเลิกดีกว่านะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับนะคะเข้าสู่พังตู้วันนี้ฉันพยายามมากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็น Disney เอ่ย Disney ใจวันนี้นะคะเราจะมาพังตู้ผู้ที่ถือว่าเป็นเจ้าหญิงอีกองค์ของ Disney เลยก็ได้แต่วันนี้พังตู้ของเราก็ต้องมาพังทั้งเสื้อผ้า
กระเป๋าทุกอย่างของสะสม
แต่เสื้อผ้ากระเป๋าปกติแล้วเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างอันนี้อยากรู้บ้างจริงๆเดี๋ยวเราไปเจอกับเขากันเลยดีกว่านะคะกับคุณอูน ไดมอนด์เกนค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณอูน ไดมอนด์เกนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราแต่งตรงธีมกันเฉยเลยอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ การที่คุณแจ็คกี้แต่งตัวมาตรงกับแขกรับเชิญมันคือแบบว่ามันคือการเดาทางนะจ๊ะก็นี่ไงก็จะแจ็คกี้
เจ้าหญิงแจ็คกี้ที่เจ้าชายหายสืบแบบหายไปเลยแล้วค้นหาเจ้าบ่าวอยู่
หรือเป็นจุดนั้นหรือเปล่าที่เราจะแบบต้องมีเจ้าชายเสร็จปั๊บเราขึ้นแท่นเจ้าหญิงเลย
โอ้ไม่เป็นไรรอได้จนถึง80เอาล่ะพี่วันนี้หนูจะมาพังตู้พี
ได้ค่ะ โอเค่เดี๋ยวไปดูรองเท้าก่อนก็ได้ค่ะ
ได้
โอเค
คือน่ารักมากเพิ่งรู้ว่าคุณอูนไดมอนด์เกรนเนี่ยเท้าอยู่ที่ประมาณ18 เซนเอง
มันจะใส่ไม่ได้อะคุณแม่วันนี้ก่อน
อ๋อเหรอไม่ใช่อันนี้เหรอ
อันนั้นเน้นธีมอันนั้นเน้นธีม
เรามาเข้าสู่ในส่วนของรองเท้ากัน
โอเคคืออุ่นอ่ะจะมีรองเท้าหนึ่งแบบสำหรับงานหนึ่งอย่างถ้าเกิดว่าต้องมีส้นสูงสีดำก็จะมีคู่เดียวแล้วก็ใส่ซ้ำจนกว่าจะขาด
อุ๊ยก็ดีนะ
เอาก็ถูกไหมล่ะคือเรารู้สึกว่าเวลาเราไปงานอ่ะมันมีคนสนใจรองเท้าเราเหรอ
มันก็มีคนสนใจอยู่
เอาจริงเหรอ
จริงครีมหนึ่งดำดำหนึ่งใส่จนกว่าจะเสีย
โอเค yes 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 อ่ะอันเนี้ยก็คือเนื้อเรียบอมทอง
ใส่ได้กับราตรีเอยอะไรเอยชุดออกงานใดๆก็จะคู่นี้จนกว่าชีวิตน้องจะหาไม
ใช่ จะหาไม่
่ พี่มีวิธีการเลือกไงเพราะว่าถ้าพี่เลือกคู่นี้แล้วอ่ะมันก็คือจะต้องอยู่กับพี่ตลอดไปไม่กลัวซื้อมาแล้วกัดเหรอ
ไม่เพราะว่าทนได้
ต่อให้น้องจะเจ็บแค่ไหนแต่เธอก็ต้องอยู่ให้ได้จนกว่าชีวิตจะหาไม่อาลาโซ
ได้ ใช่ ทรงเปลี่ยนรูปเป็นตามเท้าโอ้นี่ซึ่งรองเท้าส่วนใหญ่มันจะไม่ดื้อขนาดนั้นมันจะยอมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ Collection ที่มัน collab อย่างเงี้ยค่ะก็จะซื้อโดยที่ไม่มีขื่อไม่มีแปรจริงๆ Disney specifically ปกติเขาก็จะเยอะมากเนาะมีเจ้าหญิงทุกองค์การเริ่มสะสมอะไรเนี่ยนะเคล็ดลับก็คือเริ่มคิดไว้เลยว่าทำยังไงให้เราประหยัดที่สุด
อืม
เช่นถ้าเลือกเจ้าหญิงที่ชอบให้เลือกเจ้าหญิงที่ niche เอาไว้เพราะว่าของเขาจะน้อยอ่ะจัสมินเนี่ยชาติหนึ่งก่อนจะมาสักหนึ่งของแต่พอมาปุ๊บเราก็จะได้มีโอกาสเก็บอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะก็คือน่ารักมาก
อื ม อ๋อ มันเป็นยังไงพูดซิมันเป็นยังไงมันเป็นตาถ้วยเหรอตะเกียงมันเป็นตะเกียงอย่างงี้
แล้วถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่
แต่มันเป็นน่ารัก
แต่อย่างคู่เนี้ยอันเนี้ยก็คือเป็นทางอัลโดเขาทำ
อันนี้สันรู้อันนี้สันรู้เขาเอกกับอัลโด
จัสมินเนี่ยเป็นเจ้าหญิงที่เราชอบก็จริงแต่ถ้าเป็นรองเท้าเราจะนึกถึงเจ้าหญิงคนไหนล่ะ
ซินเดอเรลล่า
ใช่ไหมล่ะก็จะรู้สึกว่ามันตรงธีมมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก็บเหมือนเขาไม่ได้เอาซินเดอเรลล่ามาแปะตรงๆเนาะแต่เขาทำจาก
เออ
inspiration ของซินเดอเรลล่าแล้วถ้ามองไปที่พื้นรองเท้าก็จะเป็นหัวมิกกี้เห็นปะ
ว้ายจริงด้วย
ใช่ไหมล่ะคุณอยากลองใส่ไหมล่ะอุ้ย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 
เว็บ Official เอาละเอาละ
เอาละ อุ้ยสวย
มันแสบแต่แบบคือน้องก็ดูเหมือนพยายามจะทำมาให้ใส่สบายแล้วมีการแบบบุอะไรนุ่มๆหลอกเราว่าแบบมันจะนิ่ม
อ๋อเหรอ คืออุ่นไม่มีความรู้เลยเรื่องรองเท้าแบบไม่รู้ว่าแบบเนี้ยควรจะใส่สบายหรือไม่
ที่ไปท่องโลก Disney ใส่รองเท้าอะไร
นี่
ฮะ
ครอก
โอ้ไอ้เต้าความรัก
ฟังนะรอบโลกอ่ะคนเข้าใจว่ามันหรูหราใช่ไหมดูฟังดูหรูหราและสบายใช่ไหม
อ๋อ ฟังดูหรูหรา
ตื่นตี 5นอนเที่ยงคืนครึ่งทุกวัน
แล้วเหยียบน้ำลุยไฟลุยแดดลุยวู้คุณนั้นไม่มีใครเขาใส่ของดีๆอะไรกันนะคะ
ก็คือคู่เนี้ย
อันนี้เหมาะสุด
ครอกคือที่สุดเลยค่ะแล้วก็มันชื้นได้มันแฉะได้อะไร
และนี่คือ Crocs ก็ X กับ Walt Disney World หรอ
Yes
งั้นขอสักหนึ่งคู่ คู่ที่พี่อุ่นจะไม่ทนอีกต่อไปชาตินี้ฉันจะไม่ใส่เธออีกนางตัวดีเนี่ย
นางตัวดีให้คนอื่นมาหมดเลย
ให้ไปแล้ว
ใช่คือรู้สึกว่าค่าที่มันแพงเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่ซื้อมาเราไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่อยู่ที่นี่
ฉันต้องกลับไปดูก่อนว่าที่บ้านฉันมีผู้อาศัยที่ไม่ควรจะอยู่
ใช่ไหม
อีกมากแค่ไหน
โอ้แต่ว่าที่เยอะๆก็จะเป็นแนวบูทนะชอบแบบแนวอย่างเงี้ยค่ะชอบมาก เพราะว่าสบายแล้วก็ไม่ปอกแป๊กข้อเท้าเวลาเดินมันก็จะแบบไม่ปอกแป๊กข้อเท้าไม่แบบปักอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เออ ไม่เสี่ยงจะพลิกคู่ไหนที่แบบใส่ในไทยบ้างไหม
โอ้ใส่ในไทยตลอดเลยเนี่ยพูดนะใส่ไทยบ่อย
ฮะ
เฮอร์ไมโอนี่อยากเสกไอ้ที่มารักหน้าหนูไง
อ๋อ อุ้ยอะไร
อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้น
อะไรอย่างนี้หรอ
ใครเป็นคนขี้หนาวแนะนำเลยนะคะ
ก็ใส่บูทไปแต่อากาศเราร้อน 40 องศาเองแล้วมันเป็นยี่ห้ออะไรกันบ้างเนี่ย
คือไม่หมายยี่ห้อแต่ว่าถ้าซื้อเก็บโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลอีกแบบหนึ่งนอกจากของสะสมก็จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย
เพราะ
มันหาไม่ได้มันแบบน่ารัก
มันเป็น handmade อะเปล่า
ใช่แล้วของแบบเนี้ยเวลามันอยู่บน shelf มันดูแบบยากใช่ไหมมันดูไม่สวยใช่ไหมแต่เวลาใส่จริงๆอ่ะมันน่ารักมากนี่คือคู่ที่ทุกครั้งที่ถ่ายใส่ลงอ่ะคนจะถามหมดเลยว่าซื้อจากไหนซึ่งอันเนี้ยมาจากร้านที่ซีแอตเทิลที่อเมริกาก็คือหิ้วกลับมาเอง
ประมาณ
ไม่ถึงหมื่น
เป็นของเดี๋ยวให้ชาวเน็ตไปทำกันบ้าน
เป็นของ John Fluevog ซึ่งยี่ห้อนี้เลยเต็มไปด้วยแบบนี่
อ๋อเหรอนี่คือยี่ห้อโปรดเหรอยี่ห้อโปรดปรานเหรออุ้ยแต่มันน่ารักนะเนี่ยมัน Y2K
มากแล้วคือมันดูใช้ยากซึ่งมันใช้ยากจริงเพราะยังไม่เคยใช้เลย
โอ้แต่น่ารักจังเลยอ่ะ ก็นี่ไงพี่อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี้จะเสกให้พี่มารักกันนูเนี่ย
ใช่ไหมล่ะเหมือนบางคนอะตื่นขึ้นมาเราก็อยากจะเป็นคนสวยใช่ไหมแต่ของอูนอะตื่นขึ้นมาแล้วเราจะมีธีมเช่นวันนี้เราแบบอยากเป็นธีมแบบ subtle เราก็จะมีว่าอุปกรณ์ไหนที่เราต้องมีบ้างเพื่อมาทำให้มันเป็น
อย่างนั้นเหรอ
ภาพนั้น บางอย่างเราอยากไปลุคแฟนตาซีอย่างเงี้ยมันอยู่ในหัวเราแล้ววันนึงเราอาจจะมีโอกาสได้แต่งเราก็จะเก็บไปก่อนอะไรแบบเนี้ยคือแบบรอวัน
อันนี้ก็รอวันเหรอซื้อแล้วไม่เคยใส่
อย่าง
บูทเบิร์ดพอเข้าใจได้แม้แต่รองเท้าผ้าใบคุณก็ดูไม่
ตึกๆเนาะ
ดูตึกๆโต๊ะตึก
อันเนี้ยเป็นคู่ที่คนถามเยอะที่สุดเพราะใส่บ่อยค่ะ
ๆอ๋อ
เลยซื้อ 2สีเลยแล้วปัจจุบันมันไม่มีแล้วมันคือ
โอ้
Puma X Buffalo ซึ่ง Buffalo คือรองเท้าส้นตึกตอนนั้นบังเอิญไปเดินผ่านแล้วมองหารองเท้าผ้าใบส้นตึกยุคนั้นมันยังไม่มีนะคะคุณนาอันนี้10 กว่าปี
พี่เป็นคนดูแลของดีนะ
ไม่ออกจากงานแล้วถอดเลยเคล็ดลับก็คือ
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ออกจากงานแล้วถอดเลยอย่าไปกลัวว่าคนจะเห็นว่าเราใส่รองเท้าแตะที่ไหนเราเก็บของเราให้ได้ใช้ได้นานที่สุด
อยากรู้ว่าคู่ไหนของคุณอูนที่แพงที่สุด
แพงที่สุดเหรออุ้ยว่าก็น่าจะอีฟซังไหมคะคู่ที่แต่งงานที่ชอน
ใช่ อ๋อ ว้า
โพเอมบอกว่าปกติแล้วคนแต่งงานจะใช้รุ่นนี้เยอะเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยมัน popular ของอีฟแซง
โอ้ ตอนนั้นรุ่นนี้มันดังมากเลยนะ
คือทุกคนดูใส่อันเนี้ยแต่อุณใส่จนส้นมันหลุดไปแล้วเห็นปะ
โอ้ รุ่นเนี้ย ก็ถือว่าพี่ใช้จริงถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบจะแต่งงานและอยากได้รองเท้าใส่ยาวๆแนะนำเลย
แล้วมันดูเข้ากับทุกชุดไปหมดเลยแต่แค่เดินเดินยากเพราะมันสูงมากค่ะแต่ว่าถ้าต้องการความสูงเท่านี้อุนว่าอันเนี้ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้ว
อืม กี่ปีแล้วคะ
พอเพิ่งครบรอบแต่งงาน7 ปีเมื่อวันซื้อนะ
โอ้ย Happy Anniversary จ้ะแต่ถ้า7
จริงนะคะ
ปีอ่ะนี่ว่าสภาพยังดีมากอยู่เลยนะพี่อูน
เราใส่ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 รอบนะ
นี่คือ Brandname ชิ้นแรก
น่าจะชิ้นแรกเลยที่ไม่ใช่แค่รองเท้าด้วยนี่คือของที่เป็นแฟชั่น Item หลักหมื่นขึ้นชิ้นแรกในชีวิต
โอ้ย แล้วเขาเลือกให้กับรองเท้าแต่งงาน
ตอนแต่งงานมันหูตาดับหมดเลยนะแสน 3 แสน 4 แสนมาสิคะอุ้ยนี่ไงราคา
เอ้า
31,900 บาท
แปลว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่าตอนนั้นราคามันยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำมันมีช่วงหนึ่งที่มัน5 กับ 6 หมื่น
อุ้ยมันคุ้มค่านะคะเนี่ยในกระเป๋า
คุ้ม และนี่นะคะเราก็พังในส่วนของรองเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าคุณอูนเขาจะมีกระเป๋าอะไรกันบ้างค่ะนำค่ะนำได้เลย
ไปเลยค่ะ
เออ และนี่ก็คือกระเป๋าทั้งหมดค่ะ น้อยกี่โมง
ตะเกียบลงมาใช่ไหมคะอุ่นอะไม่ได้เห็นสิ่งนี้มานานมากๆแล้วบางอันคือแบบจำไม่ได้แล้วว่ามีอยู่อะไรเงี้ย
ที่พี่รู้สึกว่าตัวเองกระเป๋าน้อยเพราะพี่ใช้ใบไหนเป็นหลักคะ
ใช้ใบเดียว
น้องคนนี้
ใช่อ่ะแล้วก็จนเห็นไหมก็คือเละแล้วมันเบาแล้วมันก็ใส่ได้มันก็อะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้อยู่ใบเดียว
น้ำเงินนี้ก็ใช้จริงใบน้ำเงินนี้เหรอนี่เหรอ
เอ้ยใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ใช้บ่อยใช่ใช่ใช่
นี่คืออะไรคะแน่ขยุขยุย
ก็เวลาไปซูเปอร์เราแบบต้องการเบาเป็นพิเศษเพราะมันอันนี้คือเบาแล้วแต่มันเบาได้อีกอันนี้คือไร้น้ำหนัก
อ๋อ เออ
แบบ aero นึกออกปะเราก็จะสามารถใส่มือถือแล้วก็ลงไปซูเปอร์
เออ น้องคนนี้ไปได้มาจากไหนคะเนี่ยจำได้ไหม
อเมริกาซูเปอร์สักที่หนึ่งเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วค่ะแล้วก็คือมันยังไม่ตายอ่ะน้องมันยังไม่ตายใช่ป่ะจนกว่ามันจะแฟกต่อหน้าเหลือ
เข้าใจได้ จนกว่าน้องจะสิ้นจริงๆด้วยความที่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ดูด้วยตาซ้ายขนตาซ้ายข้างๆตรงนี้แค่นิดเดียวก็รู้เลยว่าเป็น
ใช่
collab Disney เกือบทั้งหมด มีใบไหนที่ไม่ใช่ก่อน
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะรองเท้าเรามีน้ำตาลหนึ่งดำหนึ่งครีมหนึ่งกระเป๋าอุ่นก็มักจะมีดำหนึ่งอันนี้คือทุกลุคที่เป็นเปรี้ยวกูคืออันนี้ตลอดเวลาอันนี้จำได้ว่า H&M น่าจะประมาณ990แต่มันก็คือจบแล้วมันก็ใส่ของได้จริงอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือน้ำตาลเป็นร้านโปรดของนี่เลยที่อเมริกาเป็นร้านที่ขายของแต่งบ้านด้วยความที่มันขายของแต่งบ้าน
เออต่อไปสีน้ำตาล
vibe ของมันก็จะเป็นแบบว่านวลๆอะไรเงี้ยค่ะก็สุดท้ายไม่ค่อยได้ใช้รู้ปะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
หนักอูนจะรู้สึกว่ากระเป๋ามีหน้าที่อุ้มของอยู่ไม่มีสิทธิ์มีน้ำหนักเพราะอยู่มีหน้าที่โฮของไว้ด้วยกันเฉยๆถ้าเกิดว่าลุคไหนที่ไม่ได้ match กับสิ่งนี้จริงๆไม่ได้คุณทำเกินหน้าที่
อ๋อ
อย่า
จะมีสีเทาเนาะสีเทา
ใช่ซึ่งอันเนี้ยแบรนด์เหมือนคารินติดต่อเขาก็แบบว่าให้ไปอีเวนต์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ให้กระเป๋าเรามาซึ่ง
โอ
เบา
้
มากเบาแบบเบาใช่
จริงแล้วก็นุ่มนุ่มบริเวณนี้
yes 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 แล้วก็ปรับ
ใช่ไหม
adjust สายได้
มินิ
ใช่เก็บเอาไว้ใส่ความฝันอะ
ใส่อะไรนะ
ใส่ความฝัน ใส่อะไรไม่ได้เลยนอกจากความฝันเอาไว้แบบว่า
แม่มันใส่เหรียญใส่หลอนบัตรประชาชน
ปัจจุบันนี้มีคนใช้เหรียญหรอมันก็เบาจริงๆแล้วมันก็ practical นะคะก็อ่ะขาวหนึ่งเทาหนึ่งแล้วก็ที่ใช้บ่อยมากตอนไปอเมริกาก็จะเป็นอย่างนี้คาดเอว
พี่ใช้ค่าเดลเหรอ
เอาตลอดเวลามันน่ารักนะอ่ะดูดีๆดูดีๆมองให้ลึก
ยังไงเมา ยังไง
แล้วมันจะไม่โฮน้ำหนักอะไรในตัวเราเลยใส่มือถือใส่กระเป๋าใส่บัตรเครดิตแล้วเราโลดแล่นเราโลดแล่นเลยไม่บรึบไม่โลดแล่น
ของไม่หายด้วย จริง ชีวิตไม่เคยเปิดใจให้กับอะไรแบบนี้เลยอะ
มันน่ารักมากแล้วถ้าใส่กับเสื้อยืด oversize แล้วรัดกลางมันน่ารักมาก เห็นเวลาน่ารัก
คือคุณอูนใส่ก็ดูดีพอฉันใส่ปุ๊บทอนกี่บาทนะ
มันน่ารัก
ฉันดูเป็นใจใฝ่
ตอนที่ไปทริปรอบโลกเนี่ย
ใจกว้างๆ เออ
เราไปกับมนุษย์ประมาณ65คนใช่ไหมแล้วทุกคนก็คือแบบมีหน้าที่การงานที่มั่นคง
เออ
คาดเอวไปแล้ว 60% อย่างน้อย
หรือเราต้องเปิดใจกว้างๆนี่คือกระเป๋าแห่งผู้สำเร็จ
เพราะว่ามันเบา อาจจะไม่สำเร็จแต่อาจจะแบบว่าปวดหลัง ถ้าเป็นคนที่ปวดหลัง อ่ะ
ก็ได้
ได้
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราดูไปเมื่อกี้ไม่ได้ collab กับ Disney นะทุกคน อันนี้ใช่หมดเลยเหรอ
อันเนี้ยอุ่นไม่นับว่ามันเป็นกระเป๋า คือตอนแรกอะที่เขาถามว่าใช้กระเป๋าอะไร อุ่นไม่ได้นึกถึงสิ่งนี้เลยนะ ไม่ได้มี plan ว่าจะใช้งานด้วยค่ะ ก็คือมันหนักมากเห็นปะ
โอ้
แต่มันน่ารัก
อันนี้คือของอะไรเอ็กกับอะไรอ่ะ
โค้ชพอมันเริ่มหนึ่งอะ
มันก็ไปหมด
เออเหล่าโค้ชเหล่านี้ก็มาไป
เดี๋ยวนะ อันนี้คือซื้อล็อตเดียวกันหมดเลยเหรอ ว้าย
มันเป็น style guide ของมิกกี้ที่แบบหน้าตาน้องมิกกี้เป็นคลาสสิกอะ
ฉันเข้าใจอย่างเดียวว่ามีแต่โคนันที่หน้าเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่โคนันเหรอ
ไม่นะมิกกี้มีแบบมินิมอลมีตาหวานมีอะไรอย่างงี้นะ
มิกกี้ก็หน้าเปลี่ยนเหรอ
อันนี้คือกึ่งกึ่ง origi มี origi กว่านี้
กึ่งกึ่งอ๋อ มี origi กว่านี้อีก
ใช่ ถ้า origi กว่านี้ก็น่าจะเหมือนหนูกว่านี้ เหมือนหนูท่อแบบอีกนิดนึงคือหนูท่อก็มีแบบว่ามีหางยาว
ว้า ดังนั้นเธออย่ามาหานะ ว่าเราอะไปเกาหลีแล้วหน้าเปลี่ยน ขนาดมิกกี้ยังหน้าเปลี่ยนเลย
ๆใช่
เมื่อก่อนเราก็แค่เป็นมิกกี้ในเวอร์ชันหนูท่อกันนั่นเอง ไอ้ส่วนของล็อตเนี้ยพี่ซื้อมากี่ใบก่อนที่พี่บอกว่ามันจะต้องซื้อหนึ่งทีต้องซื้อให้หมด มีน้องคนนี้ น้องคนนี้
เออ
น้องคนนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าจะไม่ใช่
ใช่
อันนี้ด้วย
โค้ชเหมือนกัน
เป็นน้องคนนี้
ใช
กิ๊ก่ น้องคนนี้
แล้วหน้าตาเหมือนกันมาก
กิ๊ก อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นโค้ชเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมมันเป็นดอกไม้แบบเดียวกัน
แล้วน้องคนนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ อันนี้เคยใช้จริง
อันนั้นเพราะ
อันนี้เคยใช้จริง
อุ้ยแต่น้องคิวนะ
หนักมาก แล้วก็อันนี้ก็คือไม่เคยใช้แต่ว่าพร้อมกันเหมือนกัน
พร้อมกัน และนี่คือการซื้อหนึ่งรอบบินของคุณอูนค่ะ ว้า
เฮ้ยแต่ก็ครั้งเดียวนะ
ว
เราไม่ได้ซื้อบ่อย
ประมาณ
รู้สึกว่าตัวเองอะต้องเปลี่ยนนิสัยเลยพอแบบมาสัมภาษณ์เงี้ยเพราะอุ่นไม่รู้ราคาเลยจริงๆ ราคารวมมูลก็ไม่รู้อะแย่ปะ
กี้ว่ามีเป็นแสนอย่าตกใจนะขอร้อง
เออไม่คือไม่แต่อันนี้จำนวนชิ้นเยอะรู้สึกว่าหลักแสนเป็นอะไรที่
อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้
make sense ไง
ใช่ไหมใช่ไหม
แต่แค่รู้สึกว่าแบบเราจะทำแบบนี้ไม่ได้เราต้องรู้
แต่มันเป็นมิกกี้อ่ะ
อ๋อ
แต่มันเป็นมิกกี้แล้วมัน collab พี่แล้วมันเลือดร้อยป
เรามูลีค่ามันมากกว่าทุกอย่าง
อ่ะเราก็หลวมๆไปว่าแบบเป็นแสน
เออประมาณน่าจะ
ฉันว่าเป็นแสนแน่
ต้นๆค่ะไม่น่าจะแบบว่าไปไกลขนาดนั้นหรอก
ๆน้องคนนี้คืออะไร
ที่เข้ากับรองเท้าจัสมินไง
โอ้ น้องเข้ามาเป็นเซต
ใช่แล้วตะเกียงแล้วก็เป็นพระจันทร์ของจัส
โอ้ ยเกือบจะไม่เห็นตะเกียงเมื่อกี้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นตะเกียงแล้วก็เป็นแบบพระจันทร์แล้วก็พลอยของพี่จัสมินจะเป็นสี turquoise แบบนี้ค่ะ
แต่ละเขาใส่ใจรายละเอียดเนาะซึ่งถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่ใช่คนที่แบบอินมากบางทีก็อาจจะไม่เก็ต
ใช่ใช่ ไม่รู้โอ้เข้าใจ
แล้วอย่างนี้พี่เก็บยังไงอ่ะ
ก็ใต้นั้นไหน
อ๋ออันนี้คือพี่วางกระเป๋าไว้รวมกับของสะสมเหรอ
ใช่
โอ้
คือเราไม่ได้คิดมันเป็นกระเป๋า มันคือ Disney Pieces อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็รอลุ้น
แต่อันนี้น่ารัก มาก ยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน แต่ว่า
อันนี้ของอะไรอัลโต้เหรอ
อันนี้ ใช้อาโรค่ะ
แล้วเมื่อกี้หาว่าคารินฉันใส่ความฝันนี่ก็ใส่ความฝันค่ะ
ใช่ พกไปก็คือไม่ได้อะไรเลย แบบเงินยังปิ้นออกมา
ถือว่าเป็นหนึ่งในของที่แบบเราจะสามารถใส่ตกแต่งตัวเอ้งใช่ไหม
คาดได เออมันเป็น
feel accessory ไหม
yes มัน more like a สร้อยมากกว่ากระเป๋านะ
แต่อันนั้นใส่ได้แน่ๆน้องสีเงินอันนั้นใส่ได้แน่ๆ
อันนี้ได้อันนี้คือ closet ซึ่ง closet เขาจะมีหัวนี้เป็นสีนี้ มันเป็นสี Disney ร้อย
โอ้
โชคดีที่เราเกิดมาในยุคที่ Disney ครบ100 ปีแล้วยังแบบว่าไม่เด็กเกินไป
เคยคิดว่าแบบจะพยายามทำตัวเองให้อยู่แบบจนถึง Disney 200ไหม
อย่าเลยตายก่อนดีกว่า เน้นเกิดใหม่แล้วเที่ยว Disney แลนด์สนุกสนุกดีกว่า
สรุปทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็คือคุณอุ่นก็คือมีอยู่2อย่าง1คือซื้อเพราะใช้จริงกับ2คือซื้อเพราะว่าฉันคิดว่านางน่าจะคิดว่ามันเป็นงานศิลปะมันเป็นงานสะส่มดังนั้นถือว่าไม่ใช้นี่อีพวกนี้ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นงานศิลปะที่นางสะสม
ใช เออมัน ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเราอะเราอยากให้เขาอยู่ในตู้แบบ
กระเป๋า Disney คุณคิดว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะ category ต่อไป accessory เยอะยิ่งกว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ แกมันน่ารักก่อนอันเนี้ยหูแตกหรือยัง
ใช่ป่ะมันน่ารักมาก ตอนตะแกไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะที่ตอบ
โอ้ยมันน่ารักมากมันคือแบบ accessory ที่ X กับทาง Disney
แต่ปกติแล้ว Pandora ทุกคนชิ้นงานมันเยอะมาก หมายถึงว่าเขามีคอลเลกชัน Disney ออกแทบทุกเดือนมันก็จะเก็บอันที่ธีมที่คุณชอบ เช่น100 ปี อันนี้เป็น Pandora แบบที่เหมือนเขาผสมทองจริงหรืออะไรสักอย่างมั้งที่ราคาจะสูงหน่อย แต่เขาจะทำมาเป็นหลุมอย่างนี้ซึ่งน่ารักมากเห็นปะ
เห็น
แล้วก็จะเป็น character ที่ iconic ของ Disney ตลอดทั้ง100 ปีอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ค่อยๆปล่อยมาทีละอัน
ฮะ
ให้เราเก็บทีละหลุมทีละหลุม
อุ้ยจริงเหรอหนูอยากรู้อย่างนี้มันจะราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่อูน
จริง ต่อชิ้นน่าจะอุ๊ยแพนโดล่าก็ยังไม่ได้ราคาสูงมากนะ
สมมติหนึ่งติ่ง
ทำไมเป็นคนทำอะไรไม่ดูราคาขนาดนี้วะ
ก็ได้เอาหลัก
หมื่นเนาะ
หนึ่งติ่งนี้นะเกือบหมื่น
ประมาณ
1 2 3 4 5 6 7
คุณอูนคะตอนนี้ค่ะติ่งคุณมันเลยหลุมอะค่ะ
จ๋า เออมันมีเกินมาหน่อยนะแต่ตอนนั้นขัดใจเหมือนกัน รู้สึกว่าทำไมล่ะ
ทำไมทำติ่งเลยหลุม
ในใจในนี่แสดงว่าขายดีหรือเปล่า แล้วมองว่าคนมันดันเก็บต่ออะไรเงี้ยชีก็อาจจะบอกว่างั้นต่ออีกสักชิ้นสองชิ้นไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอ
รูตรงกลางก็ยังเหลือๆวางได้อะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญคือมันเป็นโลโก้100เห็นไหม
้
Disney 100
อยู่ในพิงโกตรงนั้น
yes
และน้องคนนี้คือตัวอะไร
น่ารัก นะคะมีผู
อ๋อน้อง้เป็นหมีภู
ใช
ทั้งหมดทั้งมว่ลนี้ก็คือเอามาร้อยใส่น้องเส้นคนนี้
ใช่แต่ยังไม่เคยใส่เลยอะเส้นนี้คือจัสมินทั้งหมด
ฮะ
เพราะว่าเวลาเขาออกมาหนึ่งคอลเลกชันเขาก็จะออกมาแบบมีตัวเจ้าหญิงมี
เออ
prop ของเจ้าหญิงคนนั้น ซึ่งอย่างจัสมินเนี้ยเขาก็จะมีอากราบะเป็นแบบวังของเขาเห็นไหมชุด
จริงด้วย
แล้วก็มีหินสี turquoise ของเขา แล้วก็ตะเกียง
ร่องรอย
ซึ่งตะเกียงแบบทำไม ตะเกียงเปิดได้
ฮะ
เปิดตะเกียงมาเป็นพลอยจิ๋ว
โอ้มันเป็นความแบบใส่จิ้วใส่ใจของเขาเนาะ
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็คือรองเท้าพี่จัสมินเห็นไหมคะ
เออรองเท้าจัสมินอุ้ยตายละ
น่ารักเนาะ อันนี้คือ Little Mermaid ซึ่งอันเนี้ยเป็นแบบมุกของเออร์ซูล่าไง
อุ้ยมันคือ Little Mermaid อ๋อ
แล้วสังเกตไหมว่าเชือก
สีน้ำเงิน
ไม่มันสีดำสิ
ไม่
มันจะเป็นเหมือนเชือกของชีวาเนซ่าไงตอนที่แบบใส่หอยอะใส่หอย
โอ้ ยฉันคิดไม่ถูก
หรือว่าถ้าเป็นนาฬิกาก็จะเป็นวินเทจเลยค่ะ
โอเค สโนไวท์อ่ะกับคนแคระทั้งเจ็ดอ่ะ
แล้วมันเป็น แล้วเปิดมาเป็นแบบ Once Upon a Time อะมันมักจะหาข้ออ้างให้ตัวเองได้เนาะเช่นแบบ
เราชอบจัสมินทำไมอยู่มาเก็บสโนไวท์อะไรเงี้ยก็จะบอกว่าก็สโนไวท์เป็นแอนิเมชันสียาวเรื่องแรกของโลกไงคะที่ทำให้แบบ Disney มีสตูดิโอถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
แต่น่ารักน่ารักเลยและนี่ก็คือ charm ทั้งหมดมีอะไรแปลกๆไอ้ตัวอะไรนี่พี่ไอ้นี่ตัวอะไรนี่
น่ารักน่ารักเลย ไหนคะจอยไง Inside Out ไง
คนนี้ลันลานะคะลันลาเศร้าซึมนี่ไงเศร้าซึม
ไม่ถึง
ถามว่าทำไมถึงเก็บเพราะว่าได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้กำกับ Inside Out 2 แล้ว Inside Out 2 มันกลายเป็นการ์ตูนที่ขายดีที่สุดในโลกตอนนี้เข้าใจปะมันนำ Frozen มันนำทุกอย่างไปได้เลยอ่ะมันเก่งมากเลยนะในยุคสมัยเนี้ยด้วยนี้ซ้ำนะ
หัวออก
ซ้ำกับในนั้น
แล้วซื้อมาทำไมจ้ะ
ลืมว่ามีแล้วนะ
ไม่เป็นไรเผื่อเกิดอะไรขึ้นเราจะดูได้นะคะว่า EP นี้เราจะมีความแบบไม่ได้เหมือนพังตู้ทั่วไปแว่นตาที่คุณคิดว่าคุณจะฆ่าฉันได้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นใน EP นี้นะคะ
ลองดู เฮ้ยน่ารักเฮ้ยอันนี้รอดสุดๆรอดน่ารัก
รอดน่ารัก ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเรายังมีเครื่องหัวอีกทั้งหมด 400,000 ชิ้นอยู่ด้านหลังค่ะ
อันนี้คือโค้ช ซื้อในปาร์คค่ะน่ารักมากปกติหูก็จะไม่ได้ซื้อเยอะนะก็จะเป็นแบบ
พี่คะปกติ รบกวนยกมาทั้งแผงเลยได้ไหมคะตรงนั้น
โอ้โอ้เออเยอะอยู่
โอ้ยกไม่ไหวยกไม่ไหวอันนี้คืออะไรเล่าสิ
อุ๊ยอัน
อันนี้คืออะไร
นี้คือที่คาดผมแล้วราคาน่ารักมากอันนี้คือไม่เกินพันมั้งคือเจ้าหญิงแต่ละองค์เนี่ยเขาจะมีสีประจำของเขาเพราะฉะนั้นนี่คือการเล่นเอาพลอยสีประจำของเจ้าหญิงอะ
มาแปะที่หัว
มารวมใช่อะไรเงี้ย
มารวมกันอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนาะ
ใช่แล้
โอ้อะให้คนทั้งหมดก็คงจะไม่ไหวเอาเป็นว่าถามว่าอะไรมันทำให้พี่อิน
ว
Disney ขนาดนี้ดีกว่า
Disney อ่ะมันเป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องของคนน่ะ Disney มันก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆของเด็กหลายๆคนแล้วก็จริงๆชอบคุณวอลถ้าให้ชอบที่สุดเลยแล้วก็จะเก็บโดยที่ไม่ลืมหูลืมตาแบบต่อให้เป็นสินค้าที่แพงมากๆก็จะซื้อโดยที่ไม่มีข้อแม้ คือชิ้นที่มีคุณวอลอยู่ในนั้นเช่น เป็น pin ที่แบบเนี่ยเป็น pin ใช่แต่ว่าปกติ
ปัก อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
Disney มันจะเก็บ
อ๋อ
pin เป็น memorial อยู่แล้วไม่ได้เอามาใส่นะคะ อ่ะก็จะเป็นคุณวอลเหมือนกัน
อ๋ออยู่ตรงนี้
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก็บเยอะ
เอาละค่ะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะดึงคุณออกจากโหมด Disney
ทำให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของหมวดหมู่ความเป็นเสื้อผ้า
อืม
เห็นบอกว่ามียี่ห้อนี้เยอะด้วยมีเยอะถึงขั้นสร้างห้องสร้างตู้ให้เขา
อืม
เขาเป็นใคร ทำไมเขาได้พื้นที่สื่อเยอะขนาดนี้
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
นี่ เดี๋ยวไปดูค่ะเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดูค่ะ
เมื่อกี้แอบไปเห็นตู้เสื้อผ้ามานิดหน่อย
รู้สึกว่าทำไมของคนอื่นเขาได้อยู่กันที่ชั้นหนึ่งและทำไม
เซตนี้ถึงได้อยู่ชั้น3
ต้องพูดอย่างนี้ว่าของคนอื่นเนี่ยมันแทบไม่มีก็คือจะมีแค่ของเราเองที่เป็นซี่ตัวใหญ่
เห็น
กับอีกอันนึงก็คืออันนี้เลยก็คือ Poem ค่ะ
ก็คือชีวิตใส่อยู่2แบรนด์เท่านั้นสวยสับไม่หลับใน
อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ชอนก็คือน่ารักมากเอาง่ายๆก็คือไม่ได้ทำตู้นี้เพื่อที่จะทำให้เขาตอนแรกค่ะก็คือเป็นห้องเหมือนอันนี้มันเป็นห้อง
เออ
ที่ยังไม่ได้มีเตียงมันก็จะมีตู้รออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แต่ทีนี้พอเหมือนแบบ Poem มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยรวมกันไว้ที่เดียวแล้วก็ตอนเนี้ยอันเนี้ยก็คือแทบจะร่วงลงมาแล้ว
เข้าใจ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอขอแอบส่อง
เอามาดู
พี่เยอะ พี่เยอะจริงถ้าอย่างนั้นคำถามแรกนะชุดแรกของ
ค่ะ
Poem ที่ทำให้พี่ได้ก้าวเข้าไปใน Poem อ่ะคือชุดไหน
ชุดแต่งงานชุดแต่งงาน
เริ่มเปิดมาชุดแต่งงานเลยเหรอ
เพราะว่าอุนว่าจริงๆแล้ว Poem เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คนเข้าใจผิดว่ามันเข้าถึงยากอุนเป็นคนหนึ่งที่เราอ่ะยิ่งเราเป็นคนไม่เข้าช็อป Brandname อ่ะเราจะแบบ เราเข้าไปมันจะได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนเราดู Poem มาตลอดเราอยากใส่งานแต่งงานเป็นงานโอกาสที่เหมาะมากแล้ววันนั้นนะคือมอซอสุดๆวันที่ไปวัดตัวแรกกับพี่ชอนคือเสื้ออมเปียกนิดนึงด้วยเพราะว่าฝนตกซึ่งตอนนั้นอุ่นก็ยังไม่ได้ทำสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเนาะปะค่ะปกติ
เป็นนางสาวอูนตอนนั้นเป็นนางสาวอูน
yes yes ทุกคนน่ารักแล้วพี่ชอนก็คือตั้งใจอะซึ่งเราก็รู้สึกว่า เขาตั้งใจกับเราจังเลยอะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เริ่มมีชิ้นที่2 3 4 5 6 7 8 10อะไรเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ใช่ชุดแต่งงานธรรมดาชุดไหนเป็นชุดแรก
ชุดธรรมดาเหรอคะโอ้ยยังเรายังไม่ได้แกะป้ายเลยเธอ
อันนี้ใส่บ่อยไหม
โอ้ยมันใส่ไป3-4 รอบแล้วนะ
วายก็คุ้มอยู่นะ
ใครว่า Poem ใส่ซ้ำไม่ได้ไม่จริงเด้อ
7,995
คู่กัน
ว้ายน่ารัก
เห็นไหมล่ะ
สวยพี่อันเนี้ยพี่ซื้อเป็นไซส์เลยเหรอหรือว่าพี่สั่งตัด
คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าอูนอะตัด Poem เพราะมันดูพอดีอูนไม่ต้องลองเลยของ Poem คือพอดีเลยอ่ะนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผล2คือเรารู้อยู่แล้วว่าผ้าแบบไหนของ Poem ที่เราใส่แล้วเราชอบค่ะอูนไม่ค่อยมีชิ้นที่เป็นกำมะหยี่ของ
อ๋อ
Poem
มีชุดไหนที่ใส่บ่อยที่สุด
ตะกี้เราบอกว่าเราไม่ชอบกำมะหยี่ใช่ไหมแต่ชิ้นที่ใส่บ่อยที่สุดอะ
เป็นกำมะหยี่
ด้านเป็นกำมะหยี่ใส่ซ้ำแล้วดูไม่ออก
อุ้ยสวยจังเลยอะตัวชุด
แล้วมันใส่กระสูทก็คือได้หลายสีนะจริงๆแล้ว Poem เนี่ยไม่ใช่ผ้า Poem คือเฝือกอ่อนคือเฝือกอ่อน
อ๋อ คุณคือฝึกอ่อน
เฝือกอ่อนจากเดิมที่เอวเราเป็นแบบนี้หน้าที่ของ Poem คือ
ยา ฮึ
ฮึบแล้วสิ่งที่ฮึบมันเอาไว้อะก็คือซิปพี่ชอบบอกว่าใช้เกรดซิปของกระเป๋าเดินทาง
มีไหมมีชุดที่เกิดมาเพื่อพี่อูนไหม
รู้สึกว่ามี
ชุดนี้เกิดมาเพื่อพี่
Poem เนี่ยมันจะมีความ formal เนาะแต่ Poem อะมันจะมีดีดความเป็นเจ้าหญิงลงไปแบบนิดนึงอะเหมือนอย่างเงี้ยเราก็จะได้โบมาด้วยแล้วก็แขนเหมือนยาวแต่ว่าเปิดรูแขน ให้เหมือนเดรสของเจ้าหญิงสักคนหนึ่งคนไหนก็ไม่รู้มันจะดูโอเคมันดู formal แต่มันมีแบบ ความหวานนิดนึง
ขอชุดที่ต้องการผู้ช่วย
ชุดนี้ไม่สามารถใส่เองได้จริงๆค่ะคุณแจ็คกี้
มันมีชุดหนึ่งที่หายไปเป็นชุดเดียวที่หายไปด้วย
พี่แพ็คหรือเปล่า
นางใส่หรือเปล่าฉันเอาไปที่ฮ่องกงไปรับรางวัล
ให้อยู่บ้านกันสองคน
พี่แพ็คแล้วก็น้องที่ช่วยอีกคนหนึ่ง
กับ อ๋อโอเค
ฉันมีหน้าที่อยู่อย่างนี้แล้ว สองคนคนหนึ่งต้องหลังสีอีกคนหนึ่งต้องยันหนีแล้วก็กึกขึ้นมา
แล้วชุดนั้นน่ะหายไปด้วย
ใช่
เฮ้ย
แต่ใส่แล้วตัวน้ำมันแบบนี้เลยนะ
ขอหนึ่งชุดที่เหมาะเหลือเกินกับแจ็คกี้จ๋า
คุณแจ็คกี้เป็นคนหวานหวานไหมหรือว่าเป็นคนแบบ
สุดๆดูดอกที่คอสิพี่อู
คุณแจ็คกี้น่าจะเลิศในชุดนี้นะ
สวยมากนี่คืออะไรคะเนี่ยสวยมาก
ดึงลงสีดึงลงสี
อุ้ยน่ารัก
มันดูแบบอ่อนหวานแต่ก็ไม่อ่อนหวานเกินไปดูแบบมี character ไหม
ดิฉันน่าจะอยากไม่เข้าอ่ะ
เข้าคุณมาพูดอะไรไม่เข้าได้ไง
พี่ หนูอ้วน ขึ้น
มีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่แล้วก็ไม่ยอมใส่สักที
เพราะ
มันไม่รู้ว่ามันยังไม่ถึงโอกาสสักทีของมันอะ
พี่มันสวยจะตาย
มันไม่ได้ไม่สวยแล้วเวลาใส่ก็สวยมาก
แต่ยังหาที่ลงไม่ได
แต่แค่ความเฉพาะเจาะจงของมันอะใส่ครั้งเดียวก็จำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ ถ้าเป็นเรื่องนั้นก็ถูก
แต่ที่ซื้อมาเพราะว่าพี่ชอนอะเขาเหมือนถ่ายรูปดอกไม้ที่เป็น inspiration ของคอลเลกชันนี้มั้งเราเก็บเพราะเราชอบงานของเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ เห็นว่าคุณมีโพเอมเต็มตู้ขนาดนี้แต่ดิฉันอ่ยากจะดูชุดที่มันเป็นแบบ
ใช
Collection made to order ที่คุณทำการร้องเพลงการใดๆการ
ต้อง insert เออ
meeting ของคุณใดๆ
ก็ในงาน meeting เราก็คิดว่าเราต้องใช้สไตลิสต์ใช่ไหมคะคืออูนก็พูดว่าอูนขอมี Poem หนึ่งชุดในงานวันนั้นมันเป็นงานที่เราจะส่งต่อทุกอย่างที่เรารักออกไปหาผู้คนเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมี Poem เอาไว้เล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแล้วทำไมต้องหยุดที่หนึ่งล่ะครับ เราก็ไม่เคยคิดมุมนี้มันก็สามารถเป็นทั้งหมด
ได
ได้้ก็เลยรบกวนเข้าไปแล้วก็แบบท่านคะคือ
นี่
storytelling ในโชว์มันจะเป็นอย่างนี้เขาก็หายไปแบบหนึ่งแล้วก็กลับมาพร้อมพิมพ์แล้วก็บอกว่าได้เดี๋ยวพี่ทำให้
อุ้ย
ร้องไห้เลยร้อง
ก็คือร้องไห้เลยเหรอ
เลยแล้วเขาก็ทำให้4ชุด
แล้วตอนนี้เก็บชุดไว้ไหนอะ
เก็บไว้ที่โกดังค่ะเพราะอยู่ใน
โอ
condition ที่ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลา
้ Oh my goodness ฉันนึกว่าโพเอมจะจบสิ้นแค่ที่ตรงนี้มีโกดัง
คือจะว่าเป็นโกดังก็ไม่ถูกคือเรามีโรงงานใช่ไหมคะแล้วโรงงานก็จะเป็นออฟฟิศ part ที่เป็นออฟฟิศเนี่ยเราก็จะมีที่ของเราเหลืออยู่อุ่นก็จะเอาชุดแต่งงานไปเก็บตรงนี้ชุดแต่งงานมันแบบบอบบางถ้าใครยังไม่รู้คือผ้าที่ใช้ทำชุดแต่งงานมัน fragile มันแบบว่าโดนน้ำโดนฝนมากไม่ได้มันเปื่อยยุ่ยได้ง่ายอะแล้วถ้าเกิดว่ามันบุบสลายไปอะมันหาซ้ำไม่ได้แล้วอะ
มันมีผลต่อใจ
ใช่ก็เลยล็อกน้องไว้ที่ที่หนึ่งและทีนี้พอมีชิ้นไหนที่แบบมันแบบจำเป็นต้องดูแลเป็นอย่างดีก็จะเอาน้องไปไว้ตรงนั้นด้วย
เป็นโพเอมไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ทั้งหมด
โอเคประทับใจ
แต่ว่ามี Mesh Museum 1
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของคุณอูน ไดมอนด์เกรย์เราไปกันมาครบถ้วนมากๆในส่วนของเสื้อผ้าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ปิดตรงนี้เพราะมันไม่เก๋เราจะลงไปปิดข้างล่างค่ะ และก่อนจากกันไปค่ะแน่นอนว่าเราก็จะต้องลากันไปด้วยของเก็บอะไรจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บของคุณแฟนสักหนึ่งชิ้นละกันเอาชิ้นนี้
โอเคโอเค เล็งมาเลย
น้องคนนี้คืออะไรอ่ะ
เขาคือยาน Millennium Falcon ค่ะ มันเป็นยานใน Star Wars เขาทำเป็นคอลเลคชันพิเศษของ Swarovski ซึ่งในโลกเนี่ยมันมี100
โอ้
ชิ้น เราคุยกันก่อนประมาณกี่เดือนวะพี่
2 อาทิตย์
ใช่2 อาทิตย์เพื่อที่จะตกลงเพราะว่าน้องคนนี้ก็คือไม่สามารถเข้าช็อปแล้วแบบได้มาได้เลย
มันดูเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแปลว่ามันจะต้องแพงเหรอ
มันต้องการเยอะอะประมาณ600,000 บาทค่ะ
600,000
เขาชอบ Uncle Scrooge นี่
ไหน
นี่อ่ะนี่นี่นี่
Uncle Scrooge คืออะไร
คือพี่แพ็คเนี่ย
อะไรคือ Uncle Scrooge
goal ของฉันคือฉันอยากเป็นคนที่มีความสุขอะไรเงี้ย
เออ
แต่พี่แพ็ค goal เขาคืออยากเป็นคนที่รวยล้นพ้นเขาก็จะชอบ character ที่แบบบ้าเงินอ่ะแล้วเขาก็เลยเอา Uncle Scrooge มาอยู่ข้างๆจัสมินของฉันนั่นเองเป็นคุณลุงในคุณลุงของโดนัลด์ดักน่ะทุกรูปที่มี
นางเป็นใคร
Uncle Scrooge ก็จะมีเงินอยู่ในนั้น
อ๋อ
ใช่ก็รวยแบบไม่มีขื่อไม่มีแปร
โอ้นางก็เลยมาวางไว้ข้างๆอันนี้ไงยายจัสมินที่ขี่ยานไงอยู่คู่กันตลอดไปเธอและฉันฉันและเธอไง
จัสมินที่เป็นฉัน ขอให้คนดูทุกคนร่ำรวยเหมือน Uncle Scrooge และมีความสุขเหมือนพี่จัสมินค่ะ
สวยงามมากๆทุกคนคะจังหวะนี้เราต้องปิดรายการแล้ววันนี้ดิฉันแจ็คกี้ ชาเคอลีนและคุณอูนลาไปก่อนขอบคุณคุณอูนมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาในรายการของเราไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนร่ำรวยและมีความสุขค่ะ
พี่แพ็คคะทำไมเราถึงเลือกซื้อชิ้นนี้คะ
ปกติเป็นคนชอบเครื่องบินครับ แล้วอันนี้มันเหมือนแบบเป็นยานอวกาศ
อ่าใช่
นางสามีชอบเครื่องบินหรอ
ใช่ชอบเครื่องบินมากแล้ว
จริงๆจัสมินนั้นเนี่ยก็เป็นขี่ยาน Millennium Falcon เหมือนกันนะ ก็คือเอาเหรียญเงินของ
ไหนฉันดูสิ
Millennium Falcon นั้น
อ๋อนี่คือเป็นไอเดียของเขาฉันไม่เคยรู้เลย
แทนพรมวิเศษ ก็คือขี่ยาน Millennium Falcon อยู่
อันนี้คือเป็นจัสมินเป็นชอร์ซี่อยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างเป็นเหรียญ
แล้วอันนี้ก็เป็น
พี่มันก็มีที่มาที่ไปนะเห็นไหมล่ะ
นี่ไงแผ่นพรมวิเศษ
อ๋อ
แทนผมวิเศษ ดูพังตู้จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง One Playground หรือว่าดูคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลยค่ะ